สื่อดังคอนเฟิร์มแข้งเวสต์แฮมคือคำตอบสุดท้ายของทางเจอร์เก้น คล็อปป์ ชำแหละสิบเอ็ดผู้เล่นหลักของทีมเต็งที่ใช้ไล่ล่าแชมป์ในฟุตบอลอังกฤษในรายการนี้ของทาง Liverpool อัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของทางนักเตะ Liverpool ทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์นี้ โอเว่นทายผลบวกใส่สกอร์เกมเปิดซีซั่นฟุตบอลอังกฤษที่นอริชซิตี้ปะทะกับทาง Liverpool ในค่ำคืนวันนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางเจมส์ เพียซนักข่าวชื่อดังออกโรงแนะนำให้ทาง Liverpool เซ็นสัญญากับทางจาร์ร็อด โบเวนปีกตัวเก่งของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในฟุตบอลอังกฤษมาเสริมทัพในเกมรุกก่อนจะปิดตลาดซื้อขายจากการการรายงานจากทาง แอนฟิลด์เซ็นเตอร์ ดอท ซี โอ โดย เพียซ พูดถึงเรื่องนี้ในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางพอดแคสต์ทางช่อง The Red Sea โดยระบุมาว่าเมื่อคุณมองดูที่เขาผมคิดว่าเขาคือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทางเจอร์เก้น คล็อปป์มากที่สุดแล้วนะ เพราะในความเป็นจริงก็คือการที่ทาง Liverpool สามารถซื้อนักเตะที่เป็นคำตอบสุดท้ายอย่างทางอลิสันและก็เฟอร์จิล ฟานไดค์เข้ามาร่วมทีมได้นั้นมันเป็นเรื่องที่แทบจะผิดปกติของพวกเขาจริงๆเพราะเงินส่วนใหญ่มาจากการขายคูตินโญ่นะ ผมคิดว่าทาง Liverpool จะลงสู่ตลาดหานักเตะหน้าใหม่เพื่อจะมองหานักเตะที่เป็นคำตอบสุดท้ายพวกเขาจะต้องอยู่ในตลาดซื้อขายเพื่อซื้อนักเตะที่เหมือนซาดิโอมาเน่เมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วรวมทั้งทำนองเดียวกันกับทาง Mohamed Salah อีกด้วยนะ นักเตะเหล่านั้นยังไม่ใช่พวกผู้เล่นระดับ World Class แต่พวกเขาเชื่อมั่นในตนเองของทางเจอร์เก้น คล็อปป์และด้วยโครงสร้างที่ทาง Liverpool พวกเขาสามารถยกระดับนักเตะเหล่านั้นได้เลยนะ โดยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วโดยเปิด line up นะครับผมของสี่ทีมที่เป็นตัวเต็งลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้แต่เราจะมาดูเฉพาะของแค่ Liverpool เท่านั้น โดยงานนี้นะผมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ได้เปิดฉากอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งคู่ที่เปิดสนามอย่างทางแบรนท์ฟอร์ดกับทางอาร์เซนอลผลปรากฏว่าน้องใหม่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ซึ่งทำให้ทางอาร์เซนอลปืนใหญ่นั้นตกไปอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนน ซึ่งเหล่าบรรดาทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแมนยู Liverpool เชลซีแมนซิตี้จะเริ่มทยอยลงแข่งขันกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยแต่ละทีมมีการปรับตัวผู้เล่นและก็สภาพทีมไปบ้างมาดูกันว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นของสี่ทีมดังเหล่านี้จะเป็นใคร และจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันเฉพาะของทาง Liverpool ก็แล้วกัน โดยงานนี้ทาง Liverpool นั้นหงแดงของเรานะฮะทางเจอร์เก้น คล็อปป์ในซีซั่นนี้ไม่มีผู้เล่นเข้ามาให้ฮือฮาแบบตลอดตลาดครั้งก่อนมีเพียงแค่อิบราฮิมาโกนาเต้เพียงคนเดียวตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นโดยสาเหตุที่ไม่มีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเหมือนตลาดรอบก่อนเป็นเพราะว่าเหล่าบรรดาแข้งดังอย่างทางเฟอร์จิล ฟานไดค์และโจโกเมส ที่เจ็บยาวมาทั้งซีซั่นนะฮะก็ได้กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามกันอีกครั้งในซีซั่นนี้ ทำให้ทาง สิบเอ็ด ผู้เล่นยังคงเป็นโฉมหน้าคล้ายๆเดิมไล่จากทางผู้รักษาประตูอย่างทางอลิสันเบเกอร์แบ็กซ้ายก็จะเป็นแอนดรูว์ โรเบอร์สันและแบ็กขวาก็จะเป็นเทรสเตอร์อาร์โนลงทำเกมริมเส้นขณะที่ทางเฟอร์จิลฟันไดและโจโกเมสเป็นสองเซนเตอร์แบ็กหลักในสั้นนี้ขณะที่สามประสานแดนกลางนะผมแม้ทีมจะสูญเสียจอร์จินี่ไวดุมไปให้กับทางเปเชทีมดังในฝรั่งเศสโดยคาดการณ์กันว่าทีมจะดันดิเอโกอัลคันตาราขึ้นมาลงเล่นเต็มตัวในปีนี้โดยมีทางฟาบินโญและก็จอร์แดนฮานเดอร์สันคอยสนับสนุนส่วนแดนหน้ายังคงเป็นสามประสานเดิมอย่างทางซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนและก็ Mohamed Salah โดยอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะของสโมสร Liverpool ทุกรายก่อนเกมการแข่งขันนัดต่อไปจะมาถึงนะฮะในช่วงค่ำคืนวันนี้ ซึ่งจะเตะกันที่สนามแคลโรโรดสเตเดียมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยเรามาดูกันดีกว่าว่านักเตะที่ต้องพักยาวจากการบาดเจ็บนั้นจะมีใครกันบ้างเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันงานนี้จะเป็นแอนดรูว์โรเบอร์สัน โดยแบ็กซ้ายตัวเก่งข้อเท้าพลิกมาจากเกมกระชับมิตรที่ช่วงปรีสั้นโดยภาพล่าสุดที่ปรากฏในสื่อเจ้าตัวนั้นถึงก็ต้องใช้ไม้ค้ำนะฮะและก็ช่วยพยุงตนเองขึ้นมา ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเคอร์ติสโจน โดยทางเจเกนคอปเนี่ยยืนยันมาว่ามิดฟิลด์วัยสิบปีรายนี้หมดสิทธิ์ลงช่วยหงแดงในเกมนัดเปิดสนามจากอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะตั้งแต่เกมพรีซีซั่นกับทางโอซาซูน่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ส่วนนักเตะที่มีลุ้นกลับลงสนามได้นั้นก็จะมีงานนี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันเช่นกันซึ่งเฮนโดคนนี้ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บติดตัวโดยห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังคงอยู่ระหว่างช่วงการเรียกความฟิต ป๋าไมเคิลโอเว่นมาแล้วดาวยิงตำนานสโต๊กซิตี้ออกโรงทำนายผลการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลใหม่ของทางฟุตบอลอังกฤษ ในศึกฟุตบอลคู่ระหว่างนอริชซิตี้ปะทะกับทาง Liverpool พร้อมใส่สกอร์เอาไว้ให้สาวกได้ลุ้นกันด้วยว่าคืนนี้สกอร์จะเป็นเช่นไร โดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือเป็นปีที่ยากลำบากนะฮะสำหรับทีมเก่าของผมโดยเฉพาะปัญหาเซนเตอร์แบ็กเจ็บเจ็บพร้อมกันหมดทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต่อสู้จนพลิกกลับมาคว้าอันดับสามได้และก็ทำได้สำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉะนั้นการได้ตัวผู้เล่นหลักกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบกันอีกครั้งแถมยังซื้ออิบราฮิมาโกนาเต้เสริมแน่นเพิ่มอีกหนึ่งคนทำให้ทีมนั้นยกระดับความแข็งแกร่งขึ้นกว่าปีที่แล้วหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะเฟอร์จิลฟันไดค์นั่นแค่ส่งลงสนามก็เห็นแล้วว่ารูปแบบการเล่นรวมถึงความฮึกเหิมของนักเตะคนอื่นนั้นต่างจากช่วงที่เขาไม่อยู่อย่างชัดเจน ส่วนทางด้านของนอริชซิตี้นั้นต้องบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นปีที่พิเศษที่สุดแล้วสำหรับพวกเขาเพราะมีแนวทางการเล่นฟุตบอลที่สวยงามดุดันทรงประสิทธิภาพจนคว้าแชมป์จากทางลีกแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับคืนสู่เวทีฟุตบอลอังกฤษได้อย่างยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือพวกเขาเพิ่งจะขายนักเตะสำคัญอย่างทางเอมิเรโน โบเอนเดียไปนะฮะซึ่งตรงนี้อาจส่งผลให้ทีมอ่อนยวบหลายเท่าตัว อย่างไรก็ตามพวกเขาเพิ่งจะได้บินรีกิมัวจากทาง chelsea มาด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะสร้างสรรค์โอกาสให้ติมูปุกกี้ยิงประตูได้มากมายแค่ไหน ต้องย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนนอริชซิตี้นั้นตกชั้น ซึ่งฤดูกาลนั้นพวกเขาโดนเจาะตาข่ายไปมากถึง เจ็ดสิบห้า ลูก และสำคัญก็คือนัดพวกนั้นเขาแพ้ Liverpool ในนัดเปิดซีซั่นด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ผมจึงเชื่อมาว่าผลลัพธ์น่าจะไม่ต่างจากเดิมมากมายนัก เปลี่ยนแปลงค่าจำนวนสกอร์นิดหน่อยเท่านั้นเอง โดยโอเว่นทำนายไว้ว่านอริชซิตี้นั้นจะพ่ายแพ้ Liverpool ไป หนึ่งต่อสาม ในเกมในค่ำคืนวันนี้ เจเกนคอปกุนซือทาง Liverpool บอกเองเลยว่าทีมของตนนั้นจะพยายามจับจอร์แดนแฮนเดอร์สันต่อสัญญาให้จงได้อย่างแน่นอน เพราะบอกว่าแฮนเดอร์สันนั้นยังมีสภาพจิตใจที่ดีแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตามทีโดยทางเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษกล่าวมาว่า หงแดงนั้นจะหาทางต่อสัญญากับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมให้จงได้อย่างแน่นอนซึ่งอนาคตของแฮนเดอร์สันกลับตกเป็นประเด็นร้อนในช่วงหลายวันก่อน หลังจากที่มีกระแสข่าวลือมาว่ามันเกิดปัญหาในการเจรจาเรื่องต่อสัญญากัน จนนำไปสู่รายงานที่บอกว่าเขาอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมานั้น Liverpool ก็ประกาศต่อสัญญาแข้งกำลังหลักไปหลายราย แต่ยังไม่ไร้ความคืบหน้าเกี่ยวกับข้อตกลงฉบับใหม่ของเฮนเดอร์สันในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ หลังโดนถามถึงความสำคัญในการต่อสัญญากับทางเฮนเดอร์สันแล้วนั้น คล็อปก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราจัดการกับมันได้ เราจะหาทางออกกับเรื่องนั้น ไม่ว่าจะต้องทำแบบไหนก็ตามที เรานั้นจะต้องจัดการกับมันได้อย่างแน่นอน มันจะได้รับการสะสางได้ด้วยดี โดยกุนซือชาวเยอรมันเสริมเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้เฮนเดอร์สันนั้นยังมีสภาพจิตใจที่ดี ไม่ได้หงุดหงิดกับการที่ยังไม่ได้รับการต่อสัญญาอย่างใด แต่ได้คุยกับเขาแล้วเมื่อวานนี้ และก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขดีนะ จอห์นเทอร์รี่อดีตกองหลังคนดังฟันธงมาว่าทีมที่จะจบท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ก็คือเชลซี แมนซิตี้ Liverpool และก็เลสเตอร์ ส่วนแมนยูนั้นเทอร์รี่คิดว่าพวกเขายังขาดหัวหอกตัวเป้าชั้นยอดอยู่ หลายคนนะฮะมองว่าในฤดูกาลนี้จะมี สี่ ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ลีกกัน ประกอบไปด้วย แมนซิตี้ เชลซี แมนยู และก็ทาง Liverpool หลังจากขุมกำลังของทั้งสี่ทีมนี้ดูแข็งแกร่งกว่ารายอื่นเขา โดยสามรายแรกนั้นเสริมทัพได้อย่างน่าฮือฮาในช่วงซัมเมอร์นี้กันอีกด้วยนะ ทางนี้ล่าสุดเทอร์รี่เนี่ยได้ออกรายการของเมโทร สื่อรายหนึ่ง ซึ่งพอถูกขอให้ทำนายทีมที่จะติดท็อปโฟร์ในรายการนี้นั้น เทอร์รี่ก็ตอบว่าผมคิดว่าก็จะมีเชลซีกับแมนซิตี้จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ก็ที่สองระหว่างพวกเขากันเอง ผมมองว่าเลสเตอร์จะได้อันดับที่สี่ ส่วน Liverpool จะเป็นที่สาม สำหรับทางแมนยูนั้นเทอร์รี่มองว่าพวกเขายังขาดกองหน้าตัวเป้าระดับท็อปที่จะการันตี การทำประตูได้สักจริงๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประตู สิ่งสำคัญก็คือการจัดการกับขุมกำลังให้ดี ถ้าเกิดแมนยูอยากจะมีลุ้นแชมป์จริงๆแล้วล่ะก็ พวกเขาก็ต้องหาซื้อกองหน้าชื่อดังที่ทำประตูให้กับคุณได้สัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลูกให้จงได้ นั่นคือเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลยนะ มันอาจจะต้องใช้เงินระดับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ และนั่นไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆเลยนับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ